AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Charger Controller อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้ง 4 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น 12 24 36 และ 48 โวลต์แบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ เป็นยี่ห้อ PowMr นะครับที่จะพามาดูวันนี้ก็คือจะแกะให้ดูวงจรภายในนะครับว่า Layout วงจรเนี่ยเขาจัดวางแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็น PowMr แท้นะครับ PowMr แท้เนี่ยวงจร Layout เนี่ยเขาจะวางแบบไหน ที่จะเปิดให้ดูเพราะว่ามันมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าวงจรคล้ายคลึงกันมากนะครับ คล้ายคลึงกันมาก แต่ไม่ขอเอ่ยยี่ห้อนั้นแล้วกันเดี๋ยวมาเปิดดูภายในนะครับลักษณะวงจรภายในตำแหน่ง Layout ต่างๆนะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะครับตำแหน่งนะครับ บางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อตัว cap ตัวเนี้ย cap ตัวเนี้ยมันจะเป็นแนวตั้งนะครับ ซึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ใกล้เคียงกันนะ วงจรลักษณะคล้ายคลึงกันมาก แต่ถ้าเป็น PowMr แท้นะครับ เน้นย้ำว่า PowMr แท้ ลักษณะ Layout ก็จะถูกจัดวางแบบนี้นะครับ ตัว cap ตัวนี้มันจะถูกวางในแนวนอนนะครับ มี cap ด้านบนนะครับ ลักษณะต่างๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาบอกมากนะครับ ก็เพียงแค่จะเปิดให้ดูวงจรภายในเท่านั้นนะครับ ลักษณะหน้าตาที่บอกว่า PowMr แท้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีอย่างที่บอกมันมีบางยี่ห้อที่วงจรลักษณะคล้ายคลึงกันมากนะครับโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ AJ Solar Cell สวัสดีครับ